ปฐมฤกษ์นะครับ
คุณแบงค์จีที่จะเป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันให้เกิดความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ
ผู้ช่วยโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันนะครับคุณมิตรนครครับสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ เจ้าของอุปกรณ์มวยไทยไฟเตอร์ครับขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญคุณฐานครับขอเรียนเชิญครับคุณสุริยันครับ
แล้วก็ท่านต่อไปเลยนะครับโคเนียวครับ คุณสุรพลเลอวิสิทธิ์นะครับประธานฝ่าย
สุรเชษฐ์หักพา แล้วก็น้องๆนักมวยเลยไหม
ครับเรียนเชิญนักมวยเลยนะครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมีประธานที่ปรึกษาหลักนะครับก็คือท่านพลเอกสุนทรซ้ายขวัญนะครับนะซึ่งท่านได้ ให้กรุณานะครับเมตตาให้ผมมารับช่วงต่อนะครับซึ่งท่านก็ยังดูแลอยู่โดยใกล้ชิดนะพัฒนาปรับปรุงนะครับสมาคมชาวปากใต้เราที่นี่ ผมก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึง ภาคนะครับนะผมก็ต้องกราบเรียนว่า ภาคใต้เราเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่น มากที่สุดนะครับใน 14 จังหวัดภาคใต้ นะเพราะต้องยอมรับว่าคนใต้เราเนี่ยรักใครและรักจริง นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ท่านจะเห็นนะครับว่า ใน นะครับ ที่ผู้ใหญ่ ยาวนานนะที่ผ่านมาเขาก่อร่างสร้างตัวเนี่ยสมาคมแห่งนี้มานะครับก็เพื่อนะเราต้องทำสถานที่เราให้ เป็นสัญลักษณ์วันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับนะแล้วอีกส่วนหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าตำบลไปถึงจังหวัดนะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยก็มีส่วนร่วมในสมาคมชาวปากใต้ นะครับนะวันนี้ผมเนี่ยวันนี้เขาเข้ามานะครับนะเมื่อเขายิ่งเข้ามาเนี่ยนะผมเองเราจะต้องดูแล ลูกหลานดูแลเรื่องการศึกษา นะครับ
การแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมีที่มาที่ไปแบบไหน
เอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายกสมาคมชาวใต้และพี่น้องภาคเอกชนทุกภาคส่วนภาคธุรกิจที่มาร่วมกันวันนี้ผมน้องสมาชิกก็ได้รับทราบแล้วตั้งแต่ท่านพลตำรวจเอกมนัส ครุฑชัยนันท์นะครับรองอธิบดีกรมตำรวจสังกัด ชาวปักษ์ใต้สมาคมชาวปักษ์ใต้สามัคคีขึ้นมาครั้งนี้นะครับเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อได้นำเงินบริจาคและร่วมกันบริจาคที่จากพี่น้องประชาชนทั่วการแข่งขันนะครับสถานที่นี้จะจัดในวันที่ 28 นะครับมกราคมต่างๆนะครับตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่เราได้แบ่งงานการกันมาเป็นฝ่ายแรงร่วมใจกันทุกคนทุกท่านนะครับงานนี้เพราะเป็นงานที่ใหญ่ จนไม่ขอที่ สะอาดนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์จะนำมาปรับภูมิทัศน์โดยการร่วมบริจาคจากพี่น้องของเราที่เชิญกันมาและตลอดจน จะถึงวันที่ 28 ก็อาจจะมีพี่น้องทุกภาคส่วนที่จะมาร่วมอีกครั้งนะครับและผมขอสัญญาว่างานครั้งนี้จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับคุณสุรพลเลอวิสิทธิ์ครับ กล่าวเกี่ยวกับการแข่งขันประจำปี
โยกของเรา เสียเนาเพชรยินดี ด้วยความเคารพ อันยาวนานภาคใต้ เสริมจากที่ท่านนายกได้กล่าวการ ช่วยเหลือดูแลพี่น้องชาวภาคใต้ พวกเราทำมาตั้งแต่ภาค เหนือจนถึงภาคใต้รัฐธรรมนูญให้ ในความเป็นปากใต้ตำนานที่ยาวนานเชื่อมโยงทุกภาคทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ห่วงใยประชาชนทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้องสิ่งเหล่านี้ ข้อที่แรกก็คือว่าจะต้องปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สถาบันที่ตกทุกข์ได้ยากข้อที่3ก็คือ ปรับภูมิทัศน์ สมาคมชาวปากใต้ที่ว่าสร้างมา90กว่าปีแล้วแต่ว่าทรุดโทรมแล้ว กับพวกเรา แล้วก็ท่านก็เห็นว่าพวกเรามาวันนี้ก็มาด้วยความเต็มใจสิ่งเหล่านี้ก็เป็น ให้นึกได้ว่า เราให้เห็นว่า ท่านจะเห็นภาพหลายภาพที่ว่าหลังจากนี้1 ปี 2 ปีที่ท่านเป็นนายกความทุกภาคที่มาขอใช้สถานที่นี้เราก็จะอำนวยความสะดวกให้อย่างต่อเนื่องไปรอท่านบิ๊กโจ๊กนานรอ3 ชั่วโมงครับ และรอ3 ชั่วโมงนี่ ครับต้องรอ ถึงที่เรือแล้วบางทีก็ขาดทุนบ้างอะไรบ้างผมหมดที่นี่มาหลายล้านเพราะแกนี่ครับ ก็แกช่วยครับโอเคทีนี้ก็พระธาตุเมืองนครศรีธรรมราช ศาสนานายกรับปากว่าช่วยแล้วก็ช่วยอีกเรื่องหนึ่งคือช่วยว่าโอเคครับสุดท้ายฝากด้วยครับขอบคุณครับฝากด้วยครับฝากเรื่องหนึ่ง
แนวทางในการร่วมบริจาคสนับสนุนครับสมาคมนะครับ ก็มี 4 ช่องทางหลักนะครับ ช่องทางที่ 3 นะครับ เราจะมีการจำหน่ายบัตรนะครับ บัตรเรา จะมีการจัดจำหน่ายเสื้อนะครับ เสื้อที่เราใส่กันสีดำนะครับตัวนี้นะครับ วันนี้นะเราได้รับบริจาคมาแล้วนะครับ ที่เงินเข้ามาในบัญชีนะครับ 147,000
นี่คือมวยรายการมหากุศลนะครับ แล้วก็รายการยิ่งใหญ่ครับ ส่วนรูปแบบแสงสีเสียงจะอลังการ
เรียน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานประธาน นายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานการแถลงข่าววันนี้นะครับ ผมได้เข้าไปให้ทันสมัยทันยุคทันสมัยนะครับ จึงมีตามการแข่งขันมวยศึกมหากุศลในครั้งนี้นะครับ ในส่วนรายการร่วมงานนะครับ ผมร้อยคุณสุริยันรัตนบุรีนะครับ ผู้ช่วยเลขาเป็นคนรายงานชี้แจงในการแถลงข่าว
เรามีการปิดล้อมรอบพื้นที่ทั้งหมด มีการใช้ walk through ในการควบคุมแบ่งความปลอดภัยเป็น 3 ชั้น ที่จอดรถ ประมาณ7เวทีเซมวยเวทีอะไรต่างๆ ที่จะนั่งนะครับ กองอำนวยการนะครับ การจัดกองอำนวยการร่วมก็ทางฝ่ายอาหารการกินก็ได้เตรียมเรียบร้อยนะครับ เมื่อก่อนหมดแล้วกองอำนวยการที่จะต้องเตรียมเกี่ยวข้องกับใครเชิญใครบ้างมาดูความปลอดภัยนะครับเหรัญญิกที่ปั่นไฟสำรองคือป้องกันเหตุทุกอย่างนะครับพี่ปวีก็เตรียมเรียบร้อย โต๊ะจีนอาหารที่จะมาดูแลผ่านดร.ชเวงและทีมงานก็ตอนนี้ก็ทำกันอย่างสุดฝีมือนะครับ แล้วก็ทุกอย่างครับขอบคุณครับ
คุณทรซ้ายขวัญนะครับพี่โอนะครับแล้วก็ท่านสุรพลนะครับเดวิสิทธิ์ ผมก็ในฐานะของผู้จัดการแข่งขันนะครับโปรโมเตอร์นะครับจริงๆต้องกราบเรียนแบบนี้ครับหนี้บุญคุณอยู่ กับคนสองภาค คือคนภาคอีสานกับคนภาคใต้ เพราะว่า วงการมวยไทยอย่างที่ท่านทราบครับนักมวยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสองภาคนี้ ภาคอีสานก็จะเป็นหลักภาคใต้ก็จะเป็นหลักของวงการมวยไทยมวยหัวหน้าคณะโปรโมเตอร์ทุกคนร่วมใจกันเพื่อให้รายการมวยนัดนี้ยิ่งใหญ่จริงๆผมได้รับโอกาสจากโกเดะพรัญชัยนะครับจากค่ายพรัญชัยที่ทุ่งสงนะมาในครั้งนี้ พี่เล็กจรกานะครับได้มอบโอ้โห4 คนเลยครับมีทั้งกระดูกเหล็กมีทั้งเสาโทเสาเอกคมปตัก ทั้งหมดทั้งมวลครับแบบแรก แล้วก็ ในอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมอยากจะร่วมทำบุญด้วย ที่พร้อมๆกันนะครับอยากเห็นหน้าคนใต้เยอะๆอยากเห็นพี่น้องได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับรายการมวยในครั้งนี้นะครับผู้สนุกแน่นอนทั้งหมดคือมวยเอกนะครับของประเทศไทยในขณะนี้ค่าตัวแพงชกกับใครอะไรอย่างไรบ้างนะครับขอบพระคุณครับ
เป็นการรวมตัวของนักมวยนะครับที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับในขณะนี้นะครับทางทีมงานได้กลั่นกรองคู่มวยนะครับซึ่ง อาจจะมีการเคยชกมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นการแก้มือหรือบางคู่นะครับเป็นการรวมตัวของนักมวยนะครับที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับในขณะนี้นะครับทางทีมงานได้กลั่นกรองคู่มวยนะครับซึ่ง อาจจะมีการเคยชกมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นการแก้มือหรือบางคู่นะครับเป็นบิวเจซีกับเสาเอกออัจฉริยะนะครับขอให้ชัดนักมวยนะฮะเดินมาข้างหน้าแล้วก็ไปกับเพชรดำไก่ย่าง5ดาวนะครับซึ่งทอดสดรอบแรกนะครับเป็นชูเจริญดาบรันสารคามกับตะเภาคนมวยอยากดูมากที่สุดนะครับ แล้วก็ในช่วงที่2นะครับเป็นการถ่ายทอดผ่านทางเพจมวยเด็ด ตามมาด้วยเสาโทออัจฉริยะกับเพชรศิลาวออนุชากับซีอุยสิงห์มาวินครับ รอบที่2นะครับเป็นคมประตักออัจฉริยะกับธงน้อยวอสังประภัยคู่นี้นะครับครับก็เป็นคู่มวยที่จะมีการถ่ายทอดในวันเสาร์ที่ 28 นะครับใน
ขอบคุณพี่มิตรนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณแบงค์นะครับคุณธีรชัยวชิระรัตนวงศ์
ครับตั้งแต่เวลา 17:30 น.ถึง 20 น.ครับเป็นการถ่ายทอดสด 2 ชั่วโมงครึ่งครับผมส่วนทางช่วงที่ 2 ครับจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ครับทางช่องนาฬิกา30 นาทีครับจนจบการแข่งขันครับผม ต้องขอขอบคุณที่ให้
ก็เป็นไปด้วยดีและที่สำคัญพวกเราโม่ตายไม่ทิ้งกันนะครับ เพราะฉะนั้นตบมือให้พวกเราครับ ช่วยกันครับนี่พี่น้องที่ไม่ใช่ชาวใต้
หักพานนะครับกล่าวสรุปส่งท้ายครับนัดการกุศลนัดนี้ครับ
มี พี่วิรัตหรือเสียเนานะครับนะหรือพี่โบ๊ทนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องกราบเรียนว่าความจริงแล้วเนี่ย จาก พี่วิรัตหรือเสียเนาเราเนี่ย มาตลอดนะครับนะแล้วก็ ประสานงานใกล้ชิดกับ เสียโบ๊ท
นะครับว่าถ้าเดินทางมาดูนี่ ฟรี
ที่ พักพิงของผู้ที่เดือดร้อนหรือว่าใครอยากจะมาขอความช่วยเหลือก็ตรงนี้นะครับ
ครับ ก็ร่วมกันบริจาคได้นะครับมวยแบบนี้หาดูฟรีไม่ได้อีกแล้วทุกคนเลยนะครับ ส่วนใครอยู่ไกลก็เปิดช่อง JKN 18 ได้นะครับ
โอเคนะครับพี่
การจัดมวยของสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันนี้นะครับนะฮะ วัตถุประสงค์สำคัญก็คือการที่เราจะตั้งใจที่จะพัฒนานะครับสมาคมที่ตั้งตรงนี้สมาคมชาวปากใต้นะครับ ซึ่งวันนี้บรรพบุรุษนะครับนะได้ก่อตั้งมาเราต้องยอมรับว่าสมาคมชาวปากใต้เราเนี่ยนะครับก่อตั้งมายาวนานถึง 93 ปีนะครับวันนี้ตัวสมาคมเนี่ย เรายอมรับว่าทรุดโทรมไปเยอะนะครับเพราะนั้นก็มีภาคใต้นะครับชาวใต้เนี่ยทั้ง14จังหวัดเนี่ย ก็มีความร่วมใจกันนะครับแล้วก็ ร้องขอให้ คณะกรรมการสมาคมเนี่ย ดำเนินการเรื่องการปรับปรุงอาคารสถานที่นะครับการตกแต่งนะครับต่างๆบริเวณโดยรอบนะครับแล้วก็จัดระบบนะครับเพื่อจะให้ สมาคมชาวป่าใต้แห่งนี้นะครับนะเป็นที่ยึดรวมจิตใจนะครับแล้วพร้อมทั้งเป็นที่พักนะของ เด็กใต้เรานะครับลูกหลานนะครับที่เดินทางมากรุงเทพแล้วก็ไม่มีที่พักอาศัยจะได้มาพัก ที่นี่ได้ชั่วคราวนะครับนะรวมถึงในการจัดกิจกรรมต่างๆของชาวใต้เรานะซึ่งมีมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน อีกส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยการจัด มวยทั้ง 8 คู่นะครับนะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทาง บริษัทเพชรยินดีนะครับนะโดยคุณวิรัตหรือเสี่ยเนาเรานะโดยคุณโบ๊ทหรือคุณณัฐเดชนะครับนะซึ่ง ได้ให้ความสนับสนุนเราเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในศึกมวยทั้งหมด 8 คู่เนี่ย ต้องยืนยันว่าไม่ต้องไปหาดูที่ไหนนะครับ 28 เนี่ยให้มาดูได้ที่นี่นะครับนะเพราะยืนยันว่า 8 คู่เนี่ยเป็นมวยคู่เอกทั้ง 8 คู่นะครับนะก็จะทำให้เป็นกิจกรรมที่ทำให้ชาวใต้เราเนี่ยได้มาพบปะกันมีความสามัคคีนะครับนะซึ่งเรามีความผูกพันกันแน่นแฟ้นวันนี้สมาคมชาวใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับนะก็เป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วก็จะทำให้ 14 จังหวัดภาคใต้เราเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
อยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยหรือชาวปักษ์ใต้ให้มาดูงานวันที่ 28 นี้กันบ้างครับ
ก็ในการจัดมวยนะครับนะผมก็นอกจากชาวใต้เราแล้วนะครับนะวันนี้ ในงานเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มีทั้งภาคกลางภาคเหนืออยู่ที่นี่นะครับนะก็เชิญชวนประชาชนชาวไทยนะฮะ ทั้งประเทศนะครับหรือที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับภาคเหนือภาคอีสานต่างนะครับถ้าท่านมีโอกาสนะเรียนเชิญ มาชม คู่มวยเอกนะครับในวันที่ 28 มกราคมนี้นะครับนะแล้วก็ ท่านจะเห็นได้ชัดเจนว่า ทุกคู่นะท่านมาแล้วไม่ผิดหวังนะครับนะแล้วผมเองก็จะอยู่คอยดูแลนะจนกระทั่งเสร็จงานนะครับ
เอาคู่มวยพี่
นะเรียบร้อยนะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้ปิดเขียนแล้วหมดแล้วไง
เอาเสร็จแล้วคู่ต่อไปเลย
ครับ1 2 3 1
เสร็จไหมอะไรน้องถ่ายเลยถ่ายเลย ได้แป๊บเดียว พี่น้องเสร็จ
ครับผม
โอเคครับ
น้องใจมาก
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปครับ มารอเลยครับมารอเลยครับมารอเลย ครับ
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเลยน้องไปครับ
ลาดไหนพี่
ครับ ครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ เข้ามา
เอาคู่ต่อไป
ไม่
แจ้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแจ้งร่วมสนับสนุนนะครับ ใครที่จะร่วมสนับสนุนศึกการสนับสนุนศึกมวยมหากุศลนะครับเรียนเชิญ backdrop ด้านหลังเลยนะครับ ติดต่อที่พี่กุ้งนะครับติดต่อที่พี่
แมนมองพยายามมองกล้องมาแล้วกัน 5 4 3 2สวัสดีครับชูเจริญครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยมาแถลงข่าวที่สมาคมชาวปักษ์ใต้
ครับผม
นะครับก็เป็นศึกใหญ่เลยเจอกับใครครับ
ครับ เจอกับตะเภาแก้วครับผม
ตะเภาแก้วสิงห์มาวิน
ครับ
ขุนเข่ารุ่นน้องเลย
ครับ
เป็นไงครับตั้งแต่ต่อยมวยมาเนี่ยหลายปีแล้วที่ไม่ได้เจอมวยเข่าด้วยกัน
ครับผมก็มีไฟต์สุดท้ายที่เจอมวยเข่า ได้แลกเข่ากันอยู่ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมงานแถลงข่าวกันครับถือว่าเป็นรายการนัดยิ่งใหญ่
แต่ก่อนหน้านั้นก็เจอแต่ฝีมือล้วนๆเลยครับ ครับ
แห่งปีเลยนะครับประเดิมปี
ได้ดูฟอร์มของตะเภาแก้วมาบ้างหรือยังครับ
ก็ดูตลอดครับ
2566 คู่มวยที่
เป็นไง
เพราะว่าน้องก็ชกศึกใหญ่ตลอดก็
สุดยิ่งใหญ่อลังการ เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่นัดการกุศลของสมาคมชาวปากใต้
มวยเข่า 100% ดุดันด้วยครับผม ครับ
ไม่ได้เจอมวยอย่างนี้มาเนี่ยน่าจะมี 3-4 ปีได้แล้วมั้ง
สามัคคีนี่โอกาสที่จะได้ดูคู่มวยแบบนี้นี่แทบจะไม่มี
ครับผม
นานแล้วนะ
ครับ
พูดถึงเรื่องการฟิตซ้อมหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เริ่มฟิตซ้อมแล้วครับผม
14 จังหวัดภาคใต้นะครับ แล้วก็ได้คู่มวยดีๆนะครับของประเทศดีๆ
ก็ จากนี้ไปก็อีกประมาณสัก 20 วันก็ คิดว่าน่าร่างกายน่าจะสมบูรณ์เต็มที่ครับเพราะว่า
8 คู่เดี๋ยวจะมาไล่เรียงคู่มวยแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตล่าสุดกันหน่อย
ชกมาไฟต์เมื่อกี้ก็ไม่ได้พักนานเท่าไหร่
แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับทั้ง 8
ก็ซ้อมต่อเลยครับผม
ถือว่าฟอร์มการชกเนี่ยต่อเนื่องมาก
2 ช่วงนะครับวันที่ 28 ช่วงแรกก็
ครับ
นะ
เป็นช่อง JKN 18นะครับ
คิดว่าจะวางแผนต่อยังไง
เวลา 17นาฬิกาหรือ5โมงครึ่งถึง 2ทุ่ม
ก็ ตามเทรนเนอร์บอกอะครับผมก็แก้เกมมาจากค่ายด้วยครับแล้วก็
แล้วก็ช่วงที่ 2 จะเป็นเพจ Facebook มวยเด็ด 789 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปอีก 4คู่ช่วงหลังทุกคู่
แก้สถานการณ์บนเวทีก็ยกต่อยกครับผม
นะครับ
ต้องเป็น
ครับ
แน่นอนแหละต้องฟิตเกินร้อยนะเจอตะเภาแก้ว
คู่ที่หมดเลยถูกต้องแล้วก็ มวยรายการนี้นะครับ
ครับ
ให้แมนฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อย
รายได้ทั้งหมด
ครับผมก็ฝากแฟนมวยทุกๆท่านนะครับผมช่วยเชียร์
ให้การกุศลกัน นะครับก็
ศึกใหญ่ด้วยนะครับวันที่ 28 ชูเจริญดาบรันสารคาม
มอบการกุศลนะครับเพื่อไปปรับปรุงอาคารแล้วก็ภูมิทัศน์ของ
จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณ
ครับผม
สมาคมชาวปากใต้
มากๆครับ
ขอบคุณครับ
ด้วย
ครับ
นะครับรายการยิ่งใหญ่ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นนักชกค่าตัว
เดี๋ยวเราอีกคน 5 4 3 2สวัสดีครับตะเภาแก้ว
สวัสดีครับ
เงินแสนทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างเนี่ยช่วงนี้นี่ฟอร์มแข็งแกร่งเหลือเกิน
แล้วก็มีอีกหลายคู่ที่ยังไม่
ครับ
นะครับวันวันหนึ่งซ้อมอะไรบ้างครับที่ค่ายมวยสิงห์มาวิน
เคยเจอด้วย แล้วก็เจอกันยากมาก
ก็ซ้อมต่อเนื่องครับซ้อมหมัดเตะเข่าอะไรแบบเนี้ย
ใครผ่านมานี่ก็แย่งเป็นคู่เอกได้ทุกคนเลย
นะแต่ว่าก็ดูแล้วช่วงหลังนี่ร่างกายดีขึ้นเยอะเลย
ได้เน้นแต่คู่แรกแล้วกันดีเซลเล็กกับเสาเอก
ครับ
นะวันนี้นี่มาแถลงข่าว
122
ครับ
เจอกับพี่ชูเจริญใช่ไหม
ครับผม
เห็นรูปร่างตัวจริงของพี่เขาแล้วเป็นไงบ้าง
แต่ว่า มาแล้วมันก็สนุกเร้าใจพลิกไปพลิกมาตลอด
น่าจะได้สูงกว่าประมาณผมนิดนึงฮะ
3 ครั้งก็ยังค้างคาใจกันอยู่อยากจะเห็นภาคที่ 4
ในอดีตเนี่ยเราเคยติดตามพี่เขาต่อยบ้างไหม
เคยดูอยู่ครับ
จริงๆเนี่ยดีเซลเล็กกับเสาเอกเนี่ยประจำ
คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอกันไหมเนี่ย
ก็
อยู่คู่เอกเลย
วันที่28เนี่ยได้เจอกันแล้วครับ
อย่าง
นะก็รู้สึกไงบ้างครับที่จะได้เจอกับพี่เขาอย่างเป็น
น้อยสุดก็เป็นคู่รองแต่ว่านัดใหญ่
ก็
ทางการแล้ว
ในวันเสาร์ที่ 28 นะครับก็ชกเป็นแค่คู่แรกเท่านั้น
รู้สึกตื่นเต้นฮะเพราะพี่ก็เป็นสไตล์มวยเก่าด้วยกัน
ส่วนคู่ที่ 2
นะครับพูด
ใช่
ครับพิกัด
ถึงเข่ากับเข่าเนี่ย
130 ปอนด์เพชรเมืองสจโต้งปลา
มองว่าเข่าของเจริญเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่เขาดักแทงอะไรแทงดีเหมือนกันนะ
จีน เจอกับเพชรอุบลอ
นะแข็งแกร่งแน่นอนเขามีเหลี่ยมมี
ครับ
130 ปอนด์นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอด
ประสบการณ์เยอะกว่าเรา
ครับ
ตรงนี้เนี่ยทางค่ายได้บอกอะไรกับเราบ้างครับ
มวย เมืองตั้งสุดปราสาทนะครับจาก ไม่เคยเจอมาก่อนด้วยนะครับ
ก็มีสอนแก้ทางอยู่แล้วครับ
แล้วก็ยังมีฉลามพลานชัยโอ้เป็นไงบ้างคู่นี้
นะก็พยายามที่จะแก้เกมให้
ครับ
นะพูดถึงประสบการณ์เนี่ยหลังๆเราก็ผ่านมวยดีๆทั้งนั้นเลย
คู่นี้สุดยอดเลยฉลาม
ครับ
นะยอดเหล็กเพชรอะไรก็เจอมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ส่วนเพชรดำนี่ก็
คิดว่าจะผ่านชูเจริญได้ไหม
ก็น่าจะผ่านครับ
แต่ก็ต้องเจอ
นะตอนนี้นี่เข้าค่ายฟิตซ้อมเนี่ยครับ
ก็ซ้อมตั้งแต่วันที่2เริ่มเสร็จปีใหม่ก็เข้าค่ายซ้อมเลยครับ
อ๋อร่างกายก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็วันที่ 18 นี้ฝากเป็นกำลังใจและเชียร์ผมด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณมากครับผม
นะครับนี่คู่รองในช่วงแรกแล้วคู่เอกเป็นยังไงบ้างชู